นี่แกจะฆ่าฉันเหรออีน้องสะใภ้หน้าโง่
เปล่านะคะพี่ชบาฉันแค่กำลังเช็ดพื้นน่ะ
เช็ดพื้นเหรอฮะเช็ดพื้นเหรอฮะ กลิ่นอะไรเนี่ยแล้วควันมาจากไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ย อะไร อุ้ย นี่แกทำบ้าอะไรของแกอีกแล้วเนี่ยฮะ
ก็กำลังทำกับข้าวให้พี่ชบากินไงคะ
ไฟใช้เตาไอ้เนี่ยเหรอ โอ้ยฉันจะบ้า ทำไมแน็กถึงได้ไปคว้าเอาอีมันนอกแบบแกที่โง่อย่างเงี้ยมาเป็นเมียเนี่ย เฮ้ยแต่แกรีบดับไฟเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วมานี่กับฉัน
เนี่ยเดี๋ยวค่ะ กับข้าวกำลังจะสุกแล้วนะคะ
มานี่ นี่ ดู แหกตาดูเนี่ย ไม้ม็อบถูพื้น รู้จักไหม นี่เตาไฟฟ้าเนี่ยหัดใช้บ้างจะได้ไม่ต้องก่อฟืนก่อไฟให้ควันมันเต็มบ้านฉันแบบนี้
พี่ชบาคะแต่เมยใช้ไม่เป็นนะคะ ดูสิคะปุ่มมันเยอะแยะไปหมดอ่ะหนูกลัวไฟจะไหม้บ้านอ่ะ
โอ้โห ไฟไหม้บ้านไอ้สิ่งที่แกทำนั่นแหละไฟจะไหม้บ้านฉัน โอ้ยฉันไม่เข้าใจเลยแน็กนะแน็กคิดอะไรอยู่อ่ะถึงไม่เอาผู้หญิงบ้านนอกโง่ๆแบบแกมาเป็นเมียเนี่ย เฮ้ย ขัดใจไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย
แต่พี่ชบาคะ เมยรับรองได้เลยนะคะว่าอาหารที่ทำจากเตาอังโล่เนี่ยอร่อยกว่า เตาไฟฟ้านี่อีกค่ะ
ฉันไม่กิน อาหารที่แกทำด้วยเตานั่นแหละฉันไม่กิน แกไม่คิดบ้างเหรอว่าไอ้พวกขี้เถ้าเนี่ยมันจะปลิวเข้าไปในอาหารอะสกปรกน่าขยะแขยงจะตาย โอ๊ย แกนี่นะโอ๊ย แล้วหยุดสักทีนะไอ้การทำตัวเป็นคนบ้านนอกแล้วก็มาทำอาหารพื้นเมืองให้ฉันกินเนี่ยฉันไม่อยากกิน เวลาเพื่อนฉันมาเที่ยวหาที่บ้านเนี่ยฉันอายคนอื่นเขาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ยิ่งพูดก็ยิ่งโมโห เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกนะแล้วขากลับมาเนี่ยจะมีแขกกลับมากับฉันด้วย แกรีบอีกเอาอีเตาอังโล่เนี่ยไปเก็บให้มิดเลยนะอย่าให้ฉันเห็นอีกทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยด้วยถ้าทำความสะอาดบ้านไม่เรียบร้อยฉันจะให้แกไปนอนนอกบ้านคืนนี้
ค่ะฉันจะทำความสะอาดให้ดีเลยค่ะ
เฮ้ย เออ แล้วตอนที่ฉันกลับมาที่บ้านกับแขกของฉันเนี่ย ช่วยบอกว่าตัวเองเป็นแม่บ้านด้วยนะ อย่าไปบอกใครว่าเป็นเมียแน็ก ฉันอายแทนแน็ก
ค่ะ
โง่จริงๆเลยเว้ย พูดแล้วก็มาหอ
เมยครับ แน็กว่าเดี๋ยวเมยไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ เดี๋ยวเมยจะไม่สบายเอานะ
กลับมาแล้วเหรอคะ ไปทำงานต่างจังหวัดเหนื่อยไหม นี่เสร็จงานก่อนกำหนดเหรอคะ
ผมต้องขอโทษเมยด้วยนะ ที่ทำให้เมยต้องมาทนอยู่ในที่ที่ทรมานแบบเนี้ย
ทรมานอะไรคะ ตอนที่เมยอยู่กับพี่ชบา เมยสบายจะตาย พี่ชบาเขาใจดี แล้วก็น่ารัก
เมยอย่าโกหกแน็กเลยนะ เมื่อกี้แน็กเห็นทุกอย่าง
เปล่านะคะพี่ชบา ฉันแค่กำลังเช็ดมือน่ะ
อืมอืมนี่ เฮ้ยแน็กนะแน็กฉันไม่เข้าใจเลยมันคิดอะไรอยู่เนี่ยถึงไปเอาเมียบ้านนอกบ้านนอกแบบแกเนี่ยโง่ก็โง่มาแต่งงานด้วย แล้วเดี๋ยวตอนฉันกลับมาเนี่ยช่วยบอกว่าตัวเองเป็นแม่บ้านด้วยนะอย่ามาบอกว่าเป็นเมียแน็กฉันอายแทนแน็ก
แน็ก แน็กอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่ชบานะ เมยไม่อยากให้แน็กกับพี่ชบาเขาทะเลาะกันน่ะ พี่ชบาเป็นพี่สาวคนเดียวที่แน็กเหลืออยู่นะ ถ้าเกิดว่าเมยเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่น้องทะเลาะกันน่ะ เมยต้องรู้สึกผิดแน่ๆอะ แต่แน็กไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเมยจะปรับปรุงตัว เมยจะอยู่ให้ได้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เมยครับ เมยไม่ต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะ เมยเป็นของเมยแบบนี้ ดีมากๆอยู่แล้ว เมยไม่จำเป็นต้องทำตามความต้องการของพี่ชบาทั้งหมดหรอกนะ เมยจำไว้นะครับ เมยไม่ได้เป็นคนใช้ของบ้านหลังนี้ เมยเป็นภรรยาของผมนะ
นะแต่เมยอยู่ได้จริงๆนะเมยไม่อยากให้แน็กกับพี่ชบาเขาทะเลาะกันนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวของผม ทำให้คุณต้องเสียใจและเสียน้ำตาแบบเนี้ย ผมก็ทนไม่ได้หรอกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับพี่เขาก็ได้ เราย้ายไปอยู่บ้านของเรากัน แล้วคุณก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ทำตามที่ผมบอกก็พอนะครับ
ก็ได้ค่ะ
ผมขอโทษนะ
นั่งกันก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะให้แม่บ้านเนี่ยเอาน้ำมาเสิร์ฟให้
ขอบคุณนะคะ
เมย เมย
คุณชบาคะ มีอะไรให้ฉันรับใช้คะ
เธอไปเอาน้ำส้มมาเสิร์ฟให้แขกของฉันหน่อย เขาสองคนเนี่ยเป็นเจ้านายที่ทำงานของฉัน
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
แม่บ้านของคุณชบายังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ แถมยังดูจิตใจดีอีกด้วย
นี่เขาแต่งงานหรือยังครับเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าเป็นแม่บ้านนะผมจีบแล้วนะครับสวยใช้ได้เลยนะครับคุณชบา
คุณบอยคะอย่าใฝ่ต่ำไปหน่อยเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ได้มีจิตใจดีขนาดนั้นหรอกนะคะ มาจากบ้านนอกอะค่ะ ทำอะไรก็เชื่องช้าเอื่อยเฉื่อยไปหมดเลยน่ารำคาญมาก เวลาที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ชอบทำให้ฉันปวดหัวอยู่เรื่อย และยิ่งเวลาเดินตามฉันเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันต่ำต้อยเหมือนมันเลยค่ะ ดึงให้ฉันลงต่ำไปด้วยอะ
ไม่ครับ นี่คุณทำอะไรอ่ะ แก้วนี้คงไม่ต้องเทหรอก คนแบบพี่ชบาเนี่ย ไม่เหมาะสมที่จะกินน้ำส้มหรอก
แน็ก จะทำอะไรอ่ะ มันสกปรกนะแน็กไม่ว่าอย่าทำเลย
คุณทำตามที่ผมบอกนะครับ น้ำสองแก้วนี่ก็เป็นน้ำส้มปกติ ส่วนแก้วเนี้ย คุณเอาไปให้พี่ชบานะครับ
แน็ก
นะครับ เชื่อผมเถอะ
ยังไงก็ทำตัวตามสบายเลยนะคะให้คิดว่าเป็นบ้านของตัวเอง
ครับ
อี เละ นี่อีเมย แกเอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย รสชาติแย่มากแล้วก็เหม็นด้วยอ่ะนี่ แกเอาน้ำอะไรมาให้ฉันกิน
น้ำส้วมยังไงล่ะครับ ผมว่าคนแบบพี่เนี่ย เหมาะกับการดื่มน้ำส้วมมากกว่าน้ำส้มอีกนะครับ
แน็ก นี่แกกลับมาที่บ้านแต่เมื่อไหร่ ฉันจะมาจัดการกับแกทีหลังนะไอ้เรื่องน้ำเนี่ย
พี่ไม่ต้องมาจัดการกับภรรยาผมหรอกครับ จัดการกับผมดีกว่า เพราะว่าผมนี่แหละครับ เป็นคนไปตักน้ำส้วมมาให้พี่ดื่มเองกับมือเลย
แกว่ายังไงนะ น้ำส้วมเหรอ ไอ้แน็กแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเอาน้ำส้วมมาให้ฉันกินได้ยังไงฮะ
ก็ผมว่าพี่เนี่ย เหมาะกับน้ำขี้พวกนี้แหละครับ สันดานและปากของพี่เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากของสกปรกโสมมพวกนี้หรอกครับ
ไอ้แน็ก แกเอาฉันไปเปรียบเทียบกับน้ำขี้ได้ยังไง
ผมไม่ได้แค่เปรียบเทียบนะครับ และผมยังคิดว่าน้ำขี้พวกนี้ ยังดีกว่าพี่ซะอีกเวลาเอามันไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยมันก็ยังกลายเป็นปุ๋ย แต่เวลาพี่เนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็เป็นแค่สิ่งสกปรกของเหม็นเน่าเท่านั้นแหละครับ น้ำขี้พวกนี้เวลาเราเอาไปบำบัด มันยังกลายเป็นน้ำดีได้ แต่สันดานของพี่เนี่ยถึงจะเอาไปเช็ดไปล้างไปบำบัดยังไงมันก็ไม่หายเหม็นเน่าหรอกครับถึงพี่จะฉีดน้ำหอมแพงๆมันก็ยังเหม็นเน่าอยู่ดีมันไม่สามารถกลบสันดานพี่ได้หรอกครับ
ไอ้แน็ก แกพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงพ่อฉันเป็นคนเก็บแกมาเลี้ยงนะ แล้วแกมาใช้คำพูดแบบนี้กับฉันเหรอฮะ แน่ละคุณ
แน่ละคุณอย่างนั้นแหละครับพี่ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่าผมตอบแทนบุญคุณที่พ่อพี่เก็บผมมาเลี้ยงหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่พี่นั่นแหละครับ ที่เป็นภาระให้ผมต้องเลี้ยงดูไม่จบไม่สิ้นเป็นคนเดียวแบบเนี้ย แต่พี่ลืมไปแล้วเหรอครับว่าพี่ก็เป็นคนบ้านนอกเหมือนกันกับผมอ่ะ พี่ดูถูกเมยภรรยาผม พี่ไม่อายตัวเองบ้างเหรอครับ ดูถูกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่ตัวเองเนี่ย ก็ยังมีแต่กลิ่นโคลนสาบควายอยู่เหมือนกันอ่ะ
ไอ้แน็ก ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
บ้านพี่อย่างนั้นเหรอครับ พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าอ่ะบ้านหลังเนี้ย ผมซื้อผมจ่ายเองทุกเดือน พี่ไม่เคยช่วยผมจ่ายเลย นี่พี่ยังกล้าไล่ผมออกอีกเหรอครับ
เออฉันรู้แล้วนะ ขอโทษละกัน
ผมว่าพี่ออกไปจากบ้านผมนะครับ พี่รังแกคนที่ผมรัก รังแกคนที่ดีกับพี่ขนาดนี้ คนแบบพี่เนี่ยไม่มีวันคิดได้หรอกครับ เชิญออกไปจากบ้านผมเถอะ
ไอ้แน็ก
นี่ผมเชิญนะครับผมไม่ได้ไล่นะครับ อย่าให้ผมได้ไล่พี่ออกไปนะครับ เชิญครับ อ๋อ พวกคุณไม่ต้องกังวลนะครับ น้ำที่พวกคุณกินก็เป็นน้ำส้มปกตินั่นแหละครับ ผมต้องขอโทษคุณบอยกับคุณน้ำตาลด้วยนะครับที่ ต้องมาเห็นภาพอะไรที่ไม่น่าดูแบบเนี้ย แต่คุณบอยครับ
ครับ
ผมให้คุณบอยจีบคุณเมยไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าคุณเมยเขาเนี่ย เป็นภรรยาที่ผมรักมาก
ครับ
เชิญครับ นี่ผมไม่ได้ไล่นะครับ
Action Project.